ก็สวัสดีครับท่านผู้ชม ที จี Channel มาพบกันอีกรอบนะครับ รอบนี้ก็คือจะต่อจาก อี พี ที่แล้วที่เราได้ของมาจากสต็อก ที จี ที่เป็นบอกว่าสต็อกแน่นนะฮะเรามาดูกันว่าสต็อกเนี่ยมันมีที่เราของมาเนี่ยมีอะไรบ้างนะครับเดี๋ยวเชิญคุณอุ้ม
อ่า อุ้มครับผม
นึกนึกชื่อไม่ออก <laughs> โอเคคุณอุ้มคุณอุ้มเดี๋ยวให้คุณอุ้ม
โอเคนะครับ
present unbox ให้ดูนะฮะว่าว่ามันมีอะไรบ้างในโมเดล
ครับผม อ่า ผมนะครับ อุ้มนะครับ เป็น sales engineer นะครับผมของ ที จี Control เนาะ วันนี้ก็จะมา unbox นะครับ ในส่วนของ Inverter ยี่ห้อ ABB นะครับ จะมีทั้งหมด สาม รุ่นนะครับ ที่เราจะมา unbox ในวันนี้ก็จะมี เอ ซี เอส หนึ่งห้าศูนย์ เอ ซี เอส สามห้าห้า แล้วก็ เอ ซี เอส ห้าแปดศูนย์ นะครับ โดย สามห้าห้า เนี่ย ที่เอามาวันนี้จะพิเศษนิดนึงนะครับ ก็จะมีทั้ง สอง โมเดล ทั้งโมเดล ไอ พี สองศูนย์ และไอโมเดล ไอ พี หกหก นะครับผม อ่า เดี๋ยวมาเริ่มกันที่ เอ ซี เอส หนึ่งห้าศูนย์ นะครับ
ซึ่ง สามสี่ รุ่นนี้จะเป็นรุ่นที่เราขายเป็นประจำแล้วก็มีสต็อกอยู่แล้วนะฮะอ่าทีนี้มาดูกัน อันนี้โมเดลอะไรครับ
อันนี้โมเดล เอ ซี เอส หนึ่งห้าศูนย์ นะครับ อ่า เวลาเราได้รับของมาปุ๊บเนี่ย ครั้งแรกสุดนะครับผม เวลาลูกค้าได้รับเนี่ย ให้เช็คก่อนว่ารุ่นนะครับ ที่ได้รับเนี่ยตรงหรือเปล่านะครับ โดยรุ่นเนี่ย มันจะอยู่ข้างกล่องนะครับ ตรงนี้นะครับ คือถ้าสังเกตดูดีๆเนี่ย มันจะมีรายละเอียดบอกทั้งหมดนะครับ ทั้งชื่อรุ่น แล้วก็ขนาดไซส์นะครับผม และเวลาได้รับของไปแล้วเนี่ย ปกติในบิลนะครับ ก็จะมีในส่วนของ serial number นะครับ สามารถเช็ค serial number ได้ด้วยนะครับผม อ่ะ เรามาเริ่ม unbox กันนะครับ ปกตินะครับ ABB เนี่ยเขาจะมีไกด์มาทั้งหมดนะครับ อาจจะเห็นว่าลูกศรนะครับ อยู่ตรงนี้เนาะ แต่เราแกะจากข้างหน้ามาก่อนนะครับผม อ่า พอเปิดเข้ามาปุ๊บเนี่ย มันจะเป็นอย่างนี้เนาะ อ่า
ไอเพจตรงนี้สำคัญนะครับ ค่อยๆแกะเนาะ อ่ะ พอแกะออกมาแล้วเนี่ย
นะครับ จะเป็นอย่างนี้นะครับผม
โอเค เราสามารถดึงตรงนี้นะครับออกมาได้เลยนะครับผม
โดยอุปกรณ์ข้างในนะครับ จะประกอบไปด้วยเมนวลนะครับ อ่า ของตัวอินเวอร์เตอร์นะครับผม
เราก็จะมีในส่วนของอินเวอร์เตอร์นะครับ
หน้าตาจะเป็นประมาณนี้นะครับ อีกจุดหนึ่งนะครับ พอเราได้มาปุ๊บเนี่ย ให้เรา recheck นะครับ ข้างๆ อ่า ข้างๆตรงนี้นะครับ ก็จะมี nameplate นะครับ ของอินเวอร์เตอร์ สามารถ recheck ได้กับตัวกล่องนะครับ เมื่อกี้เนาะที่อยู่ข้างกล่อง รุ่น หนึ่งห้าศูนย์ นะครับ หน้าจอจะติดมากับอินเวอร์เตอร์เลยนะครับ หนึ่งห้าศูนย์ ก็จะมีประมาณนี้นะครับผม แล้วก็จะมีอุปกรณ์ในการติดตั้งเพิ่มเติมนะครับ เป็นพวกของ mounting นะครับผม ตรงนี้นะครับ อ่ารบกวนพี่โจขอยืมกล่องเมื่อกี้อีกรอบนึงครับ
อ่าที่บอกว่าสำคัญตัวนี้ครับมันคือ คือตัวนี้อ่า
นะครับที่บอกว่าเมื่อกี้ตรงนี้สำคัญนะครับเนื่องจากว่าเวลาเราไปติดตั้งจริงเนี่ย อ่า เวลาเราจะยึดติดตั้งเนี่ยเราจะใช้ตรงนี้นะครับซึ่งไซส์เนี่ยจะเข้ากับตัวข้างหลังเลย มันจะเป็นแผ่นเพจเป็นกระดาษเราไปทาบกับจุดที่เราติดตั้งนะครับเพื่อเจาะยึดรูนะครับก่อนที่จะติดตั้งอินเวอร์เตอร์เข้าไปได้ นะครับผม อันเนี้ย ABB จะมีมาให้ทุกรุ่นเลยนะครับ
ก็เสริมคุณอุ้มนิดนึงนะครับของตัวไดโมเดลหนึ่งห้าศูนย์ตัวนี้นะครับมันสามารถติดตั้งได้สองวิธีนะฮะวิธีหนึ่งก็คือใช้วิธีการเจาะยึดนะฮะใช้สกรูเจาะยึดสี่ตัวนะครับบนสองล่างสองนะครับอีกวิธีหนึ่งก็คือ จะเห็นว่ามันมีรางรีเลย์นะครับอันนี้คือสามารถที่จะไป mounting ติดอยู่กับรางรีเลย์ทั่วไปปกติได้เพราะว่าน้ำหนักมันไม่ได้เยอะมันสามารถที่จะใช้รางรีเลย์ได้เลยอันนี้ขอเสริมคุณอุ้มนิดนึงนะครับ นะ
อ่า
โอเคครับเดี๋ยวจะมา unbox ตัวต่อไปตัวต่อไปของโมเดลเป็นโมเดลอะไรครับนุ๊ก
เป็นสามห้าห้าครับผม อย่างที่เกริ่นไปตอนแรกเนาะสามห้าห้าเนี่ยที่เราเอามาวันนี้ก็จะมีอยู่สองโมเดลนะครับเป็นอยู่สองรุ่นก็คือเป็นรุ่น ไอ พี สองศูนย์นะครับที่ใช้งานทั่วไปธรรมดานะครับกับอีกรุ่นหนึ่งเป็นรุ่น ไอ พี หกสิบหก ซึ่งเป็น ไอ พี สำหรับกันน้ำเนาะใช้งานภายนอกนะครับผม อันนี้เหมือนกันกับเมื่อกี้นะครับรุ่นหนึ่งห้าศูนย์จะมี nameplate บอกนะครับข้างกล่องเราสามารถ recheck ได้นะครับว่าอินเวอร์เตอร์ที่ส่งไปเนี่ยตรงกับที่ลูกค้าสั่งมาหรือเปล่านะเหมือนกับตัวเมื่อกี้นะครับหนึ่งห้าศูนย์จะมีตำแหน่งนะครับลูกศรชี้บอกนะครับว่าให้แกะจากตรงนี้นะครับผม อ่าเช่นเดียวกับรุ่นหนึ่งห้าศูนย์นะครับ อ่า มันจะมีเพจตรงนี้เนาะที่สำคัญที่บอกว่าให้เก็บไว้นะครับผม อุปกรณ์ข้างในนะครับก็จะมีเหมือนกันนะครับผมเป็น manual นะครับผม อ่าอันนี้จะเป็นรุ่นสามห้าห้านะครับ ไอ พี ไอ พี สองศูนย์นะครับผมเช่นเดียวกันกับเมื่อกี้เนาะ มันจะมี nameplate เหมือนกันนะครับที่ตัวอินเวอร์เตอร์อยู่ด้านข้างสามารถ recheck กับตัว กล่อง ที่ได้รับไปได้นะครับผม
ก็เสริมนิดนึงครับของตัวได เอ ซี เอส สามห้าห้าจะเห็นว่ามันไม่มีหน้าจอนะฮะ
อ่าไม่มีหน้าจอมาให้นะครับ
ไม่มีหน้าจอเพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาสั่งเนี่ยเราสามารถสั่งหน้าจอได้สองแบบนะครับสองแบบเนี้ยมีแบบอะไรบ้างเดี๋ยวมาดูกัน
อ่า ปกติหน้าจอนะครับถ้าเห็นชัดเจนเนี่ยสีจะต่างกันอยู่แล้วนะครับผมโดยโค้ดของหน้าจอจะมีทั้งหมดอ่าสองตัวนะครับก็มี C นะครับถ้าสังเกตก็คือมันเขียนว่า เอ ซี เอส ซี พี ขีด C นะครับ อ่าและอีกตัวนะครับก็จะเป็นกล่องสีขาวนะครับจะเขียนเป็น เอ ซี เอส ซี พี ขีด D นะครับ เริ่มที่ตัวกล่องสีเขียวนะครับผมโชว์ไว้เลยครับ
สิ่งสิ่งที่ได้มาเมื่อเมื่อแกะกล่องมาเนี่ยครับต้องมีอุปกรณ์อยู่สองอย่างนะฮะอย่างแรกก็คือตัวเจ้าหน้าจอ keypad ตัวนี้นะฮะ ตัวนี้นะฮะ กับ ตัว connector ที่ไว้สำหรับเสียบเสียบเข้ากับตัว ตัวไดนะฮะตัวนี้ถ้าขาดไปเนี่ยมันจะเสียบไม่ได้นะครับมันจะใช้งานไม่ได้ต้องมีสองตัวนี้นะฮะขาดอย่างใดอย่างหนึ่งไม่ได้แล้วตัวนี้ก็หาซื้อไม่ได้นะครับตัว connector หาซื้อตามท้องตลาดไม่ได้ด้วยนะครับถ้าได้ของไปยังไงเนี่ยรบกวน recheck นิดนึงเผื่อขาดอะไรเงี้ยจะได้แจ้งกลับมาทางเซลล์ได้นะครับทาง ที จี Control เนี่ยจะได้หาไปคืนให้นะฮะ
อ่าครับ
อันนี้จะเป็นหน้าจอ basic นะครับ เอ ซี เอส ซี พี สี่ นะฮะตัวนี้นะฮะเป็นหน้าจอ basic ซึ่งจะเป็นบรรทัดเดียวนะครับแล้วเดี๋ยวยังไงเนี่ยมี อี พี หน้าเนี่ยจะมาสาธิตว่าหน้าจอบรรทัดเดียวกับสามบรรทัดเนี่ยมันแตกต่างกันยังไงนะหน้าจอสามบรรทัดเป็นไงครับคุณอุ้ม
อ่าหน้าจอสามบรรทัดอย่างที่บอกนะครับ จะเป็นรุ่น เอ ซี เอส ซี พี ขีด ดี นะครับผม อ่า ข้างในกล่องในอุปกรณ์จะเหมือนกันเลย อ่า เห็นไหมครับ เมื่อกี้คุณโจบอกว่าให้ recheck นะครับ ตัว connector กล่องนี้ไม่มีนะครับ ไม่มี
ผมแอบมาแล้วอัน
อ๋อ ที่จริงนะครับ
นะ
เมื่อกี้อยู่ตรงนี้ครับ พี่โจแอบเอาออกไปนะครับผม อ่า ให้ recheck ตลอดนะครับ เพราะว่าอันเนี้ยไม่มีขายนะครับ ย้ำอีกทีไม่มีขาย อ่า อันเนี้ยก็จะเป็นจอ Assistant นะครับเขาเรียกจอ Assistant ก็จะมีความกว้างหน้าจอที่มากกว่านะครับ เดี๋ยวอย่างที่พี่โจบอกจะอธิบายใน อี พี ต่อไปเนาะว่ามันแตกต่างกันยังไงนะครับผม
ลองใส่ลองใส่ประกบหน้าจอคร่าวๆนะตรงนั้นไม่ต้องแกะ
อ่า โอเค
ไม่ต้องแกะ ใส่แบบไม่มี
อ่า
connector อ่ามันก็จะ
นะครับ มันจะมันจะแตกต่างกับตัว หนึ่งห้าศูนย์เนาะที่มีหน้าจอมาให้ อันนี้ก็ หน้าจอก็มาใส่ล็อกตรงนี้ได้เลยนะครับผม
หน้าจอบรรทัดเดียวอ่า นี่ครับ
เดี๋ยวให้ดูนะครับคือเห็นไหมฮะว่ามันจะมีสลักนะครับตัวนี้มันก็คือจะมาใส่กับตัวนี้นะครับนะฮะเราก็จะมาเสียบอยู่กับของตัวไดอินเวอร์เตอร์ถ้าขาดตัวใดตัวหนึ่งก็จะใช้ไม่ได้นะครับ โอเค
เก็บก่อน
ก็เสริมนิดนึงคือไม่ต้องตกใจนะครับว่า ตัวแกะกล่องมาแล้วเนี่ยไม่เจอ manual เล่มใหญ่ๆ คือตั้งแต่สองปีที่ผ่านมาเนี่ยครับทาง ABB นะทาง Original เนี่ยเขาไม่ได้แนบ manual มาแล้วนะฮะให้ไปดาวน์โหลดจากเว็บไซต์เอานะครับหรือติดต่อทาง ที จี Control เพื่อส่งให้เป็นไฟล์ก็ได้นะครับเพราะว่าเขาลดโลกร้อนนะฮะก็เลยไม่ได้แถมแคตตาล็อกหรือว่า manual เนี่ยมาอยู่ในกล่องด้วยนะครับเดี๋ยวจะตกใจว่าเฮ้ยแต่ว่าเขาจะให้ เขาจะให้เรียกว่าเป็น Hardware Installation List สั้นๆให้นะฮะเป็น guideline ในการติดตั้งให้อยู่แล้วแต่ว่ามันเป็นฉบับย่อนะครับอ่าโอเคตัวต่อมาเดี๋ยวผมช่วยยกตัวนี้
คัตเตอร์พี่ โอเคนะครับ อ่า รุ่นนี้จะเป็นสามห้าเหมือนกันนะครับ แต่ที่อย่างที่บอกมันเป็นรุ่นพิเศษนิดนึงก็คือเป็น ไอ พี หกสิบหก นะครับ กันน้ำได้ใช้งานกับภายนอกได้นะครับ เหมือนเดิมนะครับ ให้ recheck ก่อนนะครับ ข้างกล่อง อ่า ข้างกล่องจะมี รุ่นระบุอยู่นะครับ ว่า อ่า เราได้รับไปเนี่ยตรงกันกับที่สั่งซื้อไปหรือเปล่านะครับผม
อ่าโอเค ข้างในนะครับพอเปิดออกมา
นะครับผมก็จะมี manual อันนี้เป็นเล่มใหญ่เนาะ น่าจะเป็น น่าจะเป็นโมเดล ตัวเก่าเนาะ จะมี
ใช่ฮะ
manual เล่มใหญ่อยู่นะครับผม
ปีเก่าๆจะมี manual เล่มเก่านิดนึงมี
อ่า แล้วก็
manual เล่มมาให้
อันนี้นะครับ ก็จะไปเอาไว้ยึดนะครับ ก็จะเป็นแผ่นเพจเหมือนกันนะครับสำหรับยึดนะครับ ความกว้างเนี่ยจะเท่ากับตัวอินเวอร์เตอร์นะครับ อ่า เราสามารถยึดเจาะตามรูได้เลยนะครับเพื่อแขวนอินเวอร์เตอร์
พอเปิดมาแล้วเนี่ยมันจะมีกล่องสองกล่องนะครับกล่อง
หนึ่งจะเป็นตัวอินเวอร์เตอร์เนาะผมยกออกมาให้ดู นี่นะครับ จะเห็นว่ามันไม่มีพวกอุปกรณ์พวก mounting พวกอะไรมาเลยนะครับ เพราะว่ามันซีลหมดเนาะซีลหมด เพราะฉะนั้นเนี่ยอุปกรณ์ mounting เนี่ยอยู่ข้างในหมดแล้ว เราแค่ร้อยสายเข้าไปนะครับ สังเกตเห็นว่าพอมันเป็น ไอ พี หกสิบหก เนี่ย ที่ที่แตกต่างก็คือ housing นะครับ housing จะไม่ใช่พลาสติก อ่า ถ้าสังเกตตัว เดี๋ยวผมเปรียบเทียบตัวอื่นให้ดูเนาะ อ่า อย่างตัวอื่นๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็น หนึ่งห้าศูนย์ หรือ สามห้าเนี่ย
อ่ะผมถือให้โอเค
อ่า
นะฮะ
ไม่ว่าจะเป็น หนึ่งห้าศูนย์ หรือ สามห้า เนี่ย housing จะเป็นพลาสติกหมดเลย นะครับ พอเป็น ไอ พี หกสิบหก เนี่ย จะเป็นโลหะทั้งหมด นะครับ เป็นโลหะทั้งหมดนะครับ อ่า
สังเกตสังเกตที่ด้านด้านรอบตัวของตัวไดอินเวอร์เตอร์นะครับ ถ้า ไอ พี ปกติแล้วเนี่ยจะ
มีพัดลมเนาะ
มีมีรูมีรูมีรูให้ฝุ่นละอองน้ำอะไรเงี้ยเข้าได้นะฮะนะสังเกตดูนะ
อ่า
แต่ถ้าเป็น ไอ พี หกสิบหก เนี่ยคือ จริงๆแล้วเนี่ยหกสิบหกเนี่ยคือน้ำสาดได้นะฮะไม่ใช่ละอองน้ำนะฮะน้ำฉีดได้นะฮะของ ไอ พี หกสิบหก
จริงๆ ถ้าเกิดดูตามมาตรฐานนะสามารถจุ่มได้ระดับหนึ่ง นะครับ ถ้าจำไม่ผิดน่าจะเป็น
จุ่มได้ระดับหนึ่งแต่ว่าไม่ไม่ได้มากครับถ้าถ้าจะแบบว่าจะจุ่มแช่ไปเลยเนี่ยต้องเป็น
อ่า
ไอ พี หกสิบแปด นะฮะ
อ่า ครับผม
อันนี้ก็คือเอาไว้สำหรับงานที่แบบว่า อ่าอยู่อยู่ในสถานที่อยู่ในสถานที่ที่แบบว่ามีการล้าง
กลางแจ้งเนาะ
ของลายผลิตอะไรอย่างเงี้ยฮะต้องมีการฉีดน้ำล้างเยอะๆอะไรอย่างเงี้ย
ครับ
เช่นลายอาหารลายฟู้ด
ใช่
ที่มีการล้างลาย production อะไรอย่างเงี้ยต้องการน้ำฉีดอะไรอย่างเงี้ยแล้วมีอุปกรณ์ได้ของเราอยู่เนี่ยก็คือ เอา พี หกสิบหกเนี่ยไปใช้งานได้
ครับ
อืมไม่ต้องกลัวเลยข้างหน้าพิเศษนิดนึงเห็นไหมฮะ หน้าจอจะซีล นะฮะแต่ก็ยังกดปุ่มได้
กดปุ่มได้ครับ ตรงนี้เป็นซิลิโคนเนาะ
setting ได้นะฮะ
สามารถกดได้อยู่นะครับ
อ่า
สามารถเซตได้
กันน้ำนะฮะตากฝนได้เลยตัวนี้
อันนี้ถ้าเกิดสังเกตดีๆ รุ่นอื่นๆครับ เราจะมีรู มีพัดลมระบายอากาศ แต่อันเนี้ยซีลหมดอย่างเงี้ย ระบายความร้อนเป็นไงพี่โจ
ก็ดูซิงค์แล้วกัน
อ่า
นะครับอันนี้ก็คือตัวตัวตัวของมันจริงๆแล้วเนี่ยก็ไซส์ของมันเนี่ย ขนาดของมันเนี่ยคือจริงๆแล้วมันคือตัวนี้ size sizing ประมาณเดียวๆกัน ไม่หนีกันเท่าไหร่
ก็คือพูดง่ายๆกิโลวัตต์
เท่าๆกัน
กิโลวัตต์
ใช่
เท่ากันนะครับแต่ว่าขนาดเนี่ยไม่เท่ากันแน่ๆ
เท่ากัน อ่า
ถามว่าตัวเล็กมีพัดลมมี heat sink ไหมมีอยู่ข้างในนะครับผม heat sink จะตัวเล็กๆอยู่ข้างใน แต่พอเป็นรุ่นเนี้ยพอมันซีลหมดเนี่ยเราใช้ heat sink ที่ใหญ่ขึ้นนะครับ เพราะฉะนั้นระบายระบายความร้อนเนี่ยไม่มีปัญหาเลยนะครับผม โอเค
อันนี้คือ เอ ซี เอส สามห้าห้า รุ่น ไอ พี หกสิบหก นะฮะ เป็นรุ่น
อ่า
special นิดนึง ก็สอบถามกันมาได้นะครับ
ครับ
ยังพอมีสต็อกอยู่บ้างนะฮะ
ครับ โอเค
ครับผม
อ๋อเมื่อกี้ข้ามตรงนี้ไป รุ่นนี้ก็มีเหมือนกันนะครับผม nameplate เนาะ สังเกตว่ามันจะเขียนไว้เลยว่า ไอ พี อ่าผมเอียงให้
มีอะไรพิเศษอีกไหมตัวนี้ไม่ไม่หมดแล้วเนาะ
จริงๆ คือฟังก์ชันการทำงานเนี่ยเหมือนกันเลยนะครับผม ถ้าจะมีพิเศษก็คือจอแถมมาให้อยู่แล้วนะครับ เป็นจอ Assist เนาะ จอใหญ่สามบรรทัด
ครับ
นะครับ แค่นั้นนะครับอ่า
นี่ครับ
แล้วก็รุ่นสุดท้ายนะครับ อันนี้เป็นรุ่น อ่า รุ่นใหญ่สุดเนาะ ของที่เรามารีวิวในวันนี้นะครับ ก็จะเป็นรุ่น เอ ซี เอส ห้าแปดศูนย์ นะครับ เหมือนเดิมนะครับ พอได้รับมาเช็คในเพจด้านข้างเนาะ มันจะมีบอกอยู่ว่าเป็นรุ่นอะไร ไซส์เท่าไหร่ อ่า ข้างในนะครับ ก็จะมี manual มานะครับ บอกกันว่า manual เนี่ยไม่ใช่ฉบับเต็มนะครับผม
manual เล่มนี้นี่ไม่ใช่เขาเรียกว่าเป็น quick quick installation and startup นะฮะ ไม่ใช่เป็นเป็น manual ที่ใช้สำหรับในเรื่องของการติดตั้งเท่านั้นนะฮะ ไม่ใช่ firmware manual ไม่ใช่ parameter setting อะไรต่างๆนะฮะ เอาไว้สำหรับ ไว้สำหรับติดตั้ง
ที่มันหนานี่ไม่ใช่อะไรนะ มันมีหลายภาษาข้างในนะครับ จริงๆมันบางแค่นิดเดียวเองนะมันมีอยู่หลายภาษามาก มีอยู่หลายภาษานะฮะที่เราอ่านได้มีภาษาอังกฤษ ดี อี อะไรเงี้ยฟรานซ์ภาษาฝรั่งเศสนะฮะมีหลายภาษา
จริงๆแล้วอย่างที่พี่โจแจ้งไปเนาะ ถ้าเกิดตั้งแต่รุ่นสามมาห้าแล้วนะครับ ก็คือถ้าเกิดต้องการ manual เนี่ย ให้ติดต่อเราเนาะ แต่อย่างผมอย่างเงี้ย
ใช่แจ้งได้
อย่างผมเป็นเป็นเซลล์อยู่แล้วเนาะ ก็ติดต่อผ่านผมก็ได้ ผมก็จะส่งทั้ง manual ทั้งเฟิร์มแวร์แล้วก็ฮาร์ดแวร์นะครับ ของรุ่นห้าแปดศูนย์ให้นะครับผม อ่า ข้างใน ข้างในห้าแปดศูนย์พอเปิดออกมาเนี่ย ก็จะมีตัวนี้นะครับ เป็นแผ่นเพจเหมือนกันนะครับ เอาไว้สำหรับยึดแล้วก็ติดตั้งนะครับ ซึ่งไซส์เนี่ยจะเท่ากับตัวอินเวอร์เตอร์เลย โอเค แล้วในส่วนของหน้าจอนะครับ ตัวห้าแปดศูนย์ถ้าเกิดเป็นจาก ที จี เนี่ยจะพิเศษหน่อย หน้าจอจะเป็นหน้าที่จริงห้าแปดศูนย์เนี่ยเหมือนสามห้านะครับ หน้าจอมีสองรุ่นเหมือนกัน ก็คือเป็น Basic แล้วก็ Assistant
วันนี้ผมเอามาแค่รุ่นเดียว
อ่า แต่ถ้าเกิดเป็นจาก ที จี เนี่ยจะพิเศษก็คือจะเป็นรุ่น Assistant ไปให้ลูกค้าเลยนะครับผม จะไม่ใช่ Basic แค่ง่ายๆต่อการใช้งาน ข้างในเนี่ยจะแตกต่างกันตรงที่ว่าสามห้าเนาะ เราจะย้ำไปนะครับ จะมีตัว connector มานะครับ ที่ห้ามหายนะครับ แต่อันเนี้ยรุ่นนี้ไม่มีละนะครับ ตัว connector เนี่ยจะติดอยู่กับตัวอินเวอร์เตอร์เลยนะครับผม ก็จะมีแค่หน้าจอนะครับ ตัวใหญ่อย่างนี้นะครับ
หน้าจอดูดู
จะดูทันสมัยขึ้นนะครับ
ทันสมัยนะฮะ
อ่า
เปรียบเทียบรุ่นเก่ารุ่นใหม่ผมถือรุ่นเก่าให้อันนี้รุ่นเก่า
อ่า
อ่า อันนี้รุ่นใหม่นะอันนี้รุ่นใหม่ ไฮโซดูดี นะแต่ก็คล้ายๆกันนะครับคล้ายๆกันปุ่มกดก็ยังคงเอกลักษณ์เดิมๆอยู่นะครับคือถ้าเล่นรุ่นเก่าเป็นรุ่นใหม่ก็ไม่ยากนะฮะแต่ถ้าใครเริ่มต้นที่รุ่นใหม่ก็ก็สามารถกลับมาเล่นรุ่นเก่าเนี้ยก็ก็ได้นะฮะซึ่งมันจะคล้ายคลึงกันนะครับโอเคไปต่อเลยครับ
เฟิร์มแวร์
อืม ข้างในนะครับ อ่าคราวนี้จะมีอันนี้นะไปก่อน
ก็จะเป็นอินเวอร์เตอร์นะครับ รุ่น ห้าแปดศูนย์ นะครับ เหมือนเดิมนะครับให้เช็ค nameplate นะครับ อยู่ด้านข้างนะครับตรงนี้หนึ่งจุดนะครับผม ตรงนี้นะครับข้างใน ตรงที่ใส่จอนะครับช่องที่เสียบจอเข้าไปอีกหนึ่งจุดแล้วก็ตรงนี้นะครับ ตรงจุด mounting ตรงแขวนข้างบนนะครับ อยู่เหนือพัดลมอีกหนึ่งจุดโอเคแล้วอุปกรณ์เพิ่มเติม
สังเกต สังเกตนะครับว่าของตัว ห้าแปดศูนย์ มันมี
อ่า
pin connector สำหรับหน้าจอเนี่ยไว้ให้แล้วนะครับก็พอปลั๊กไปปุ๊บก็
ครับอันเนี้ย
นะฮะสามารถใช้ได้เลย
ประกอบไปแล้วก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะฮะส่วนตัวที่ accessory ที่เขาให้มาก็คือจะมี เขาเรียกว่าเป็นตัว base ฐานของตัวตัว drive inverter นะฮะเอาไว้สำหรับต่อ connect เพื่อเอาสายเข้านะฮะเพื่อเพิ่ม space ในการเข้าสายนะฮะก็จะวางก็จะลักษณะนี้นะครับตัวนี้ว่าจะเป็นตัวล็อกสายข้างในอีกทีนึงนะครับ ของของของมันก็จะประมาณนี้
ถามเผื่อนิดนึงนะพี่โจบล็อกนี้จำเป็นต้องใส่ไหมครับ
ครับ ควรที่จะใส่นะควรที่จะใส่หรือว่าถ้า space มันไม่พอเนี่ยฮะก็ไม่ต้องใส่ก็ได้นะฮะ
อ่า
ครับผมเพราะว่าถ้าใส่แล้วเนี่ยจะเห็นว่ามันติดหมดไง มันติดหมดนะฮะ พวกจิ้งจกหนูแมลงอะไรอย่างเงี้ยก็จะไม่สามารถเข้าไปที่ตัว drive inverter เราได้แต่ถ้าเราไม่ใส่เนี่ยดูข้างล่างนุ่มมันเปลือยป่ะ
ครับ เปลือยครับอ่า
ใช่มันจะเปลือยนะฮะมันจะดูไม่สวยนะฮะดูไม่สวย
ถ้าเกิดเป็น
จุดติดตั้งใหม่นะครับควรดีไซน์เผื่อนะครับบอกไว้เลยว่าควรดีไซน์เผื่อที่จะใส่บล็อกตรงนี้เข้าไปด้วยนะครับผมอ่า แต่ถ้าเกิดมันจำเป็นจริงๆเนาะไม่ได้
ครับ
ที่อาจจะแทนของเก่าอ่าที่
ก็ ก็ต้องยอม
ที่มีพื้นที่จำกัด ถามว่าไม่ใส่ได้ไหมก็ได้แต่ก็ต้องยอมรับนะครับว่าอ่ามันก็จะเปลือย
ได้ อ่า ฮะ
นะครับอาจจะต้องซีลดีๆนะครับ
เห็นไหมฮะว่ามันจะทะลุเข้าไปข้างล่างเลย
อ่า
ฮะ
อาจจะต้องซีลดีๆหรือว่ามีการ maintenance ที่บ่อยขึ้นนะครับผม
ครับ
โอเค พี่โจมีอะไรเพิ่มเติมอีกไหมครับวันนี้
ก็ สำหรับ unbox อันนี้ก็คือจะเป็นโมเดลหลักที่ที่เรามีสต็อกแล้วเราก็ขายขายกันอยู่นะครับนะฮะจริงๆนี่คือ
ครับ
ไดร์เนี่ยมันไม่ได้มีขนาดเดียวนะมันจะมีหลากหลายขนาดมากนะครับมีประมาณ
พี่โจลองดู
ประมาณสิบ frame size นะครับแต่เรายกขึ้นมาเพื่อแกะให้ลูกค้าเนี่ย หรือว่าผู้ชมเนี่ยนะฮะแค่ประมาณนี้คร่าวๆนะครับ
ครับ เบื้องต้นเนาะก็
เบื้องต้นเบื้องต้นเบื้องต้น
อย่างที่บอกก็คือย้ำอีกครั้งนะครับเวลาได้รับของไปนะครับผมเช็ค nameplate ด้านข้างนะครับผม nameplate ในตัวอินเวอร์เตอร์นะครับผมอุปกรณ์ข้างในนะครับคร่าวๆก็จะมีประมาณนี้นะครับผม
ฝากกด subscribe กดกระดิ่ง
กดไลค์นะครับกดแชร์นะครับผม
กดแชร์ให้ด้วยนะครับครับ
ในอนาคตอาจจะมีแคมเปญพิเศษเนาะอ่าในส่วนของงานแชร์งานไลค์นะครับอาจจะมีโปรโมชั่นดีๆนะครับลองติดตามกันดูนะครับผม
ถ้าท่านผู้ชมท่านใดมี อยากให้เรา นำเสนอเรื่องอะไรลองแจ้งมาได้นะฮะลองลองส่งมาได้นะฮะ
อ่า หรือว่าถ้าเกิดสมมุติมีใช้งานอินเวอร์เตอร์ที่เป็น ABB อยู่แล้วนะครับมีข้อมีข้อสงสัยหรือจะสอบถามอะไรเนาะสามารถคอมเมนต์นะครับ
ติดต่อได้ที่ไหน ที จี Control
ที จี Control นะครับผม
อ่า อ่า
โอเควันนี้ขอบคุณมากครับ
ครับผม ขอบคุณครับ